โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
สามรายการ
วันนี้เราก็อยู่กันใน
รายการ
map ที่ชื่อว่า
มีแชมป์
Area ห้าสิบเอ็ด Tycoon
คน รอนนี่เดโรซันและอีกคนก็คือจัด
ปิดเสียงอันนี้ก่อน
จัดนี่เคยได้เวิลด์กรังปรีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
เพื่อ
แล้วก็มาได้ Players Championship ในฤดูกาลนี้ ก็ขาดตัว
ผมจะเอาชุดแบบไหนดี เอาฟรีก่อน
ยังไงรายการนี้มีแชมป์หน้าใหม่แน่
แบบนี้หรือแบบนี้ เอาแบบนี้ดีกว่านะ
จะเป็นมวยแทนอย่างสตีเฟนแม็กควายหรือเปล่า ต้องมาลุ้นหลุดลุ้น
แล้วคือผมต้องทำไง
หลายชั้นเหลือเกิน มีโบนัสอีก
เกมมันเอ เกมมัน เกมมันเอเลี่ยน
โอ้โหเกมนี้มีฟลุกที่สนุกมีฟลุก
ตายจริงปะเนี่ย
ลง แล้วก็
จัดมา
ยี่สิบแต้มสองสนุกจริงเสมอนะครับ
เออผมซื้ออันนี้ก่อน เราจะออกไปไล่ฆ่าคนอื่นอย่างน่าสงสารนะครับ ไม่ใช่ แล้วผมจะออกจากที่นี่ยังไง
อุ้ยเขา
ผมจะออกไปบวกกับคนอื่นยังไงอะ ร้อยหนึ่งยังไม่พอ เอิ่ม ออกไม่ได้ก็ช่างหัวมันไปเถอะ แปดสิบโอเค โอ้ my god ต้องใช้ตังค์อีกเหรอเปิดประตูทาง ทางทางออกเนี่ย วัด แต่เป็นชุดทหารชุดเดิมดีกว่า โอเค อืม ผมจะออกไปดูโลกกว้างยังไง เชิญเพื่อนไปดีกว่า
ยังส่งสนุก
หกเก้า Robux ยู เอฟ โอ จะบ้าเหรอ อู้เราสามารถปั๊มตรงนี้ได้ฮะ ปั๊มอย่างด่วนเลยครับ ผมต้องการเงิน แล้วเพื่อนส่งอะไรมาเนี่ย โอเค โอ้ เรียงกันเป็น
สวยครับชมพูออกไปใกล้ชิด
มาเรียงกันเป็นเออ
โอกาสที่จะ แล้วพี่
เรียงกันเป็นหลังคาเลย
โอ้โห เยี่ยมยอดครับชัด
ดัปเปอร์เรียงกันเป็นหลังคาเลย เขาเป็นคนติดนิสัยปั๊มเงิน Welcome to Area ห้าสิบเอ็ด Tycoon
ทั้งชมพูทั้งดำมีโอกาส ได้หมด หลุมกลางมันขวางด้วยนะ
อืม ไม่
อืมแต่เขาแก้เขาแทงไปใกล้ๆจมูกแล้วก็ซ้ายนิดๆนะ ในชิ่ง
ปั๊ม
น่าจะร้อนน่าดูว่าเหงื่อออกเลย
ผมเปิด พี วี พี ดีกว่า เดี๋ยว เปลี่ยนภาษา เงินเพิ่มอย่างเร็วตอนนี้ อู้นักวิทยาศาสตร์ ข้างอันนี้ข้างหลังเป็นอย่างนี้
สารภาพหลุมกลางเลยครับ
เหมือนกันนะ แต่ขาผมทำไมมันผิดปกติ ขาหนึ่งขาเบคอนขาหนึ่งขาตัวละครผม
ไม่มีปัญหาครับ แมตช์นี้ ของ
My God
เจนกวาย ก็เป็น ชัยชนะครั้งที่สิบห้าจากการเจอกันสามสิบครั้ง ของทั้ง คู่นะครับ สามเฟรมรวดครับ จากที่
อู้ร้อยหนึ่ง
เขาตีเสมอ หกเท่า ก่อนที่จะพักสิบห้านาทีแล้ว
ห้าร้อยไม่พอ
ของนักสเก็ตจากสกอตแลนด์
ต้องปั๊มตรงนี้
เฟรมรวดเลยครับ
และนี่คือสุดยอดความมันที่วันนี้ผมและทีมงานนำมาฝากคุณผู้ชมครับ แต่ก่อนจะจากกันไป มีข่าวดี
โอเค
แฟนลิเวอร์พูลครับ เรียกว่าเอาใจสาวกหงส์แดงกันหน่อยครับ หลังจากที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลล่าสุดที่รอง
ห้าร้อย โอ้
กว่า สามสิบ ปี วันนี้ทางทรูไอดีครับ
คืออะไร
เอาใจสาวกเดอะค็อปครับแจกเสื้อหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลล่าสุดลิขสิทธิ์แท้นะครับพิเศษสุดๆครับเพราะว่าเสื้อตัวนี้มาพร้อมกับลายเซ็นนำทีมโดยผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปครับและรวมไปถึงนะครับลายเซ็นของนักเตะชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโมฮาเหม็ดซาลาห์
มีตรงนี้เก้าร้อยเลย
ทีมนะครับอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับเพียงคุณผู้ชมครับมีเก้าชุด วิธีการง่ายมากๆครับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน
เออผม
True ไอ
ยิงกระจก
ดี กดที่ท็อปบาร์เลือก
ยิงกระจก
และร่วมสนุกได้เลยครับสามารถร่วมลุ้นสิทธิ์กันได้ตั้งแต่วันที่
มีเอฟเฟกต์จอสั่นด้วย
เจ็ด สิงหาคมจนถึง
เออจัดแล้ว
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โอเค
ลุ้นกันเยอะๆนะครับแล้วก็ใช้แอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะครับอย่าลืมนะครับกิจกรรมนี้ลุ้นจนถึงวันที่ หก กันยายน
เปิดทางออกซะ
หกสิบสาม นะครับแล้ววันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วในรายการ
เยี่ยม
Match Day ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการ
โอ้
ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
มีแต่ของให้ซื้อทั้งนั้นเลย นี่มันลิฟต์นี่ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วไหนโลก ไม่เห็นโลกเลย เดี๋ยวนี่มาดาวอังคาร เอเลี่ยนนี่ หรือทหาร น่าจะทหาร มา พี วี พี Map ตรงไหน เข้าฐานนี้ก่อน มีใครอยู่ไหม มีลิฟต์ด้วย อ๋อตอนนี้เป็นประตูปิด เขา พี วี พี เขา พี วี พี พี วี พี เหรอ พี วี พี กับเอเลี่ยนเหรอฮะ มันยิงมาจากตรงไหนอะ สนุกกับพานสนุกกับการ พี วี พี กับเอเลี่ยนมาก ไม่โดนฮะ เออ ยิง ตาย หลบก่อนหลบก่อน มันยิงผมโดนจุดเนี้ย เฮ้ยรีบหลบก่อนรีบหลบ เลือดใกล้หมด เราไม่รู้นี่กระสุนเหลือสองแม็ก กระสุนหมดกระสุนหมด อย่างน้อยก็สนุกกับการ พี วี พี นะ ต้องใส่ชุด ต้องใส่ชุดเกราะออกไปฮะ โอเค อู้ พร้อมออก พี วี พี เดี๋ยวถ้าเราปิด พี วี พี มันจะเป็นไรไหม ไม่ใช่ ผมเดินสลับกันแล้วแหละ ไม่รู้ เอาทางนี้ ตาย จะตาย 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 ก็สองทุ่มแล้ว สองทุ่มแล้ว Oh no, what the f go มา พี วี พี ใกล้ๆกันดีไหม มา พี วี พี ใกล้ๆกัน พี วี พี ใกล้ๆ พี วี พี ใกล้ๆ พี วี พี ใกล้ๆแกเอาไหม พี วี พี ใกล้ๆมา พี วี พี กันใกล้ๆใกล้ๆแบบ ใกล้แบบ สีแตงโมอ่ะ ดูเหมือนมันจะเห็นเรา งั้น เรายิงแบบนี้คง ให้ตายเถอะ ไม่ได้ครับผมต้องลงไป พี วี พี กับมันน่ะ พี่พี่พี่พิษ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับ ผมทำการทิ้งลิงก์ไปทางด้านล่างนะครับ แต่วันนี้ก็ขอตัวเอ่ม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย